สวัสดีจ้าทุกคนพบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะมื้อนี้บ่ได้มากินตำเด้บ่ได้มากินตำบ่ได้กินตำซั่วตำมั่วตำไทยตำลาวบ่ได้กินนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งกินมะนาวกันค่ะทุกคนค่ะ แข่งกินบักนาวนะคะ เป็นลูกๆแบบนี้เลยนะคะ กับไอเอียงก็พริกเกลือนะคะเอาจัดไป
มื้อนี้กินง่ายๆจ้ะ
กินแบบไหนนะคะ ทุกคนกินแบบไหนไม่ให้เปรี้ยวค่ะ พี่น้องจ๋ากินเบิดหน่วยเลยเด้ ผู้ใดปากกว้างก็กินเบิดหน่วยได้นะคะ ถ้าถ้ากัดมันสิส้มพี่น้องเท่ากับเท่ากับอันนี้เลยเกลือกค่ะ เกลือก เกลือกยังซี่ เกลือกไปเลยค่ะ วันนี้จะเป็นการเล่นเกมนะคะ แต่ว่าก็
โอ้อันอันนี้ อันนี้
ก็กินอีหลีเนาะค่ะ
อันนี้เกือบบ่เข้า
เอาเอาไหมค่ะ มันเกลือกบ่เข้าเนาะพี่น้อง มันเกลือกบ่เข้าที่จะไหนให้มันเข่าเข้าพริกเข้าเกลือหลายๆโอ้ใส่มีดบ่ได้ เข้าพริกเข้าเกลือหลายๆนะคะ เกลือกลงไปค่ะ พี่น้อง กลิ้งขึ้นรถเนี่ยขึ้นล้อรถเนี่ยค่ะ กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาแบบซี่เลยนะคะ
โอ้ย
ส้มเขียวพี่น้อง
น้ำลายแตก
ส้มเขียวบ่ มะนาวจากต้นสดๆเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยแบบซี่ค่ะ
ไป
มาบาทนี้พี่น้อง <laughs>
มา
กินแบบใดบ่ให้เปรี้ยวให้เฮ็ดหน้าแบบธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ one two three
ไป
ขายเลยบ่
อือ
ขายก็บ่ได้ ผสม
น้ำตาออก
ผสมบันไดดอกค่ะ
บ่ปานใด
เบิดแล้วเด้ ไม่ได้ตัดต่อม้วนเดียวจบ แต่ว่าน้ำตาค่อยไหลพี่น้อง หายแล้ว
แซ่บหลายพี่น้อง ทั้งกินทั้งไห้
หน้าตายังปกติอยู่นะคะ เป็นได
เก่งบ่
เก่งบอ ไปค่ะทุกคนค่ะ ไว้เจอกับเราสองคนคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สำเร็จค่ะมะนาวหนึ่งลูก หน้าตาแบบ ไม่เปรี้ยวค่ะทุกคนค่ะ
ธรรมดา ธรรมดา
บ๊ายบายจ้า